อ่าสวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็ มีสินค้า นะครับ มาลงใหม่นะครับ นะครับเช้าวันที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกหกนะฮะก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอ หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดกันนานแล้วนะครับ นานเลย นอกจากยุ่งครับไม่ได้มีเวลาถ่ายเลยนะครับขายเกลี้ยงไปหมดแล้วฮะแถวนี้ฝั่งนี้นะฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ขายได้เป็นร้อยฮะร้อยกว่าตัวนะครับก็เสริมทัพใหม่ เอาเข้ามาใหม่ครับ ก็ก็จะมีวันนี้นะฮะสองคันรถนะครับผมก็หกล้อกับหนึ่งปิกอัพนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกนี้อีกสองคันรถบอลลูนอีกสองคันรถนะฮะพี่น้อง เอาเข้ากันยาวๆเลยเยอะๆเลยฮะ พี่น้องท่านใดสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะครับก็จะมี เอ่อ พวกกระทิงแดงนะฮะนี่สวยๆเลย นี่นะครับกระทิงแดง หรือจะเป็นบิ๊กจิ๋วนะฮะลายเสือ นะครับ กิ่งสยามนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมได้นะฮะหรือจะเป็นสยามแดงแมงมุมนะครับ หรือจะเป็นสยามตัวแรกนะฮะราคาก็ หลากหลายนะฮะต้องโทรมาสอบถามนะครับ ก็จะเน้นโทรนะฮะเน้นโทรเป็นหลักกันดีกว่าพี่น้อง ช่างเขียวก็ไม่ว่างตอบนะฮะตอบแชทถ้าตอบแชทมาช่างเขียว ไม่ได้ตอบก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาครับผมเพราะว่ายุ่งขายของ นะฮะก็ให้ เอฟ ซี ก็ได้ดู นะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ที่ในร้านก็ยังอยู่เยอะนะฮะ นะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ครับศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่อีกเบอร์หนึ่ง ปักหมุดก็มาร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่ได้เลยฮะถ้าเราปักหมุดมานะครับ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพี่ไก่ถึงหน้าร้านเลยนะครับ ก็จะมีเช่น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะฮะสวยๆหลายตัวนะฮะ วันนี้จะเป็นเกรดใหม่หน่อย นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบพร้อมโครงกระทิงแดงนะฮะสวยๆเลยตัวนี้ หรือจะเป็นสิงห์สยามนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับลุงเพชรนะฮะสิงห์สยามตัวนี้นะครับรับประกันเรื่องเกียร์หนึ่งเดือนฮะ เครื่องก็โหสวยมาก นะฮะ ท่อยังไม่ สนิมยังไม่ลงนะฮะท่อสวยจัด หรือจะเป็นเก้าห้าตัวนูนนะฮะ สวยๆเลย พร้อมบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมนะครับ รอรถอีกปิกอัพอีกหนึ่งคันนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี กำลังไหลตามกันมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกวันนี้พรุ่งนี้มาเลือกดูก็ได้ครับเพราะว่าสินค้าเราลงเรื่อยๆ หรือจะเป็นโครงสยามพัดนะฮะเช็คใหม่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นพัน ไม่เอาล้อเหลือ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับเช็คใหม่เรียบร้อย คาร์ดอยู่ด้านขวานะครับ หรือจะเป็นสยามเกียร์กลางตัวละ สองหมื่น ฮะทุกตัวเลยพี่น้องมาเลือกเอา ยกเว้นที่เราบิ้วใหม่นะฮะจะแพงนิดนึง แล้วก็หรือจะเป็นแท็กเตอร์นะฮะสามหกนะครับ ดี ที นะครับ สองแสนสี่ อุปกรณ์สามชิ้นนะฮะ นะครับเครื่องก็เยอะนะฮะในร้านโอ้โหมากมายก่ายกองนะครับ รถใหม่ๆเยอะนะสองฝั่งเลยฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่ง พร้อมอะไรนะฮะพี่น้อง อะไรแล้วก็มี ไว้ต้อนรับลูกค้าอยู่แล้วนะครับนี่ ดูครับ เยอะแยะไปหมดฮะต้องโทรมาสอบถามเอากี่แรงเอาเบอร์ แปดศูนย์เก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะฮะมันมีหลากหลายเบอร์หลากหลายแรงนะครับ มันเราต้องรู้ว่าแรงม้าเหมาะกับงานของเราแบบไหน นะเอาโทรมาสอบถาม ได้นะครับหรือเราจะจัดหาให้ได้นะครับ อ่าจะเป็นยางใหม่นะครับพี่น้อง อ่ายางใหม่คู่ละ สามพันสาม นะครับ มาเลือกได้เลย นะฮะ หรือจะเป็นยางนอกอย่างเดียวหรือจะเป็นบางโคน อ่า ที ที เค นะฮะหรือจะเป็นบางโคนธรรมดา นะครับราคาคู่ละ สองพันสาม สองพันสาม นะพี่น้องเลยอย่างนี้ ที ที เค ก็ สามพันห้า แบบนี้ฮะ แบบเหมือนตานกนะฮะ สามพันห้า บางคนก็อยู่ด้านบนฮะมากมายนะฮะหลายหลายสีนะครับ ก็ขอจบคลิป เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามเรื่อยๆนะครับวันพรุ่งนี้ ก็จะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับวันลืนอีกหนึ่งคลิป ขอบคุณมากครับ